เขาถามว่ามือใหม่ควรฝึกฝนอะไรก่อนดี อาจารย์ตอบว่าไม่ต้องฝึกอะไรเลย แปลว่าอะไรอ้าวไม่ฝึกแล้วมันจะวาดได้ไงนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนนั่นคือทำให้ตัวเอง
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
เราจะพูดอาจจะพูดแค่เรื่อง chapter เดียวนะ ดังนั้นผมจะขอพูดแบบเข้มข้นเลย มือใหม่ควรเริ่มฝึกอะไร คุณทำตัวให้รักการวาดมากกว่าใครๆ นี่คือสิ่งแรกนะครับ เขาถามว่ามือใหม่ควรฝึกฝนอะไรก่อนดี อาจารย์ตอบว่าไม่ต้องฝึกอะไรเลย แปลว่าอะไรอ้าวไม่ฝึกแล้วมันจะวาดได้ไงนะครับ ผมเคยถูกถามบ่อยๆว่า ไม่เคยวาดภาพมาก่อน แล้วควรจะเริ่มฝึกจากอะไรก่อน คนส่วนใหญ่ไม่ได้เกลียดการวาดภาพ แต่เหตุผลที่เขาไม่เคยวาดภาพเพราะมักจะมีความเชื่อว่าการลงมือทำสิ่งใดนะต้องมีพื้นฐานแน่นๆพูดง่ายคือเขาจะพยายามจะสื่อว่า คือคนอ่ะจะไม่ทำเมื่อมองว่ามันยากเว้ยนี่คือสิ่งที่เราจะสื่อนะเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาขอแนะนำว่าเรื่องพื้นฐานเราเก็บไว้ทีหลังเลย เอาไว้ที่หลังๆเลย สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก่อนนั่นคือทำให้ตัวเองรักการวาดมากกว่าใครๆแปลว่าอะไรนะ ถ้าสมมุติเราชอบทำอาหารเราชอบทำอาหาร เราไม่จำเป็นต้องไปฝึกทำสับกะหล่ำปลีฝึกอะไรมากมาย ฝึกผัดกระทะไปฝึกพริกไข่ดาวอะไรเงี้ย เราทำไปเลยนะ เราทำไปเลย เรารู้สึกว่าเรารักการทำอาหาร เราเอาจิตความรู้สึกมาเป็นผู้ที่รักการวาดนะครับพอเราเป็นผู้ที่รักการวาดเนี่ยเราจะไม่ลืมนะครับ เราจะไม่ลืมตัวตนว่าเรามาวาดเราเพราะอะไร พูดง่ายมันเป็นการกำหนด core value นะ หรือกำหนดตัวตนของเราเองนะ ค่านิยมเราเองว่าเฮ้ยเราวาดเพราะเรารักว่ะ เราไม่ได้วาดเพราะว่าเราต้องฝึกหรือนึกออกว่าบางคนถ้าเราฝึกมากเราจะหลงทางเขาบอกว่าอยากจะวาดเพิ่มเริ่มจากอะไรนะก็แค่คิดว่าการฝึกฝนเนี่ยการวาดเนี่ยวาดจังๆเลย ถ้าคิดว่าเป็นการวาดสิ่งที่ชอบสนุกจังเลยอยากวาดได้อีกเห็นไหมความรู้สึกเขาบอกว่าถ้าเกิดเราวาดที่ชอบเราไม่ต้องวาดเก่งก็ได้อะความสนุกที่สุดคือการได้วาดสิ่งที่ชอบด้วยวิธีที่เราถนัดอยากให้คนอื่นมีความสุขกับงานของเรา มือใหม่ควรวาดภาพแบบไหนดีเขาบอกว่าไม่ต้องพยายามวาดทั้งหมดครับมาโฟกัสกันที่การสร้างสรรค์ผลงานจะดีกว่า มันจะมีคนถามว่ากำลังวาดภาพในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้พวกฟังก์ชันไหนดีนะคำตอบง่ายคือใช้ได้หมดเลยอยากจะใช้ใช้ไปเถอะอะไรเงี้ยอยากจะวาดด้วยดินสอก็วาดไปนะ ยิ่งเป็นมือใหม่ยิ่งไม่ต้องพยายามนะคือเรามาทำในวิธีที่เราถนัดพูดง่ายๆอย่างนั้นเลย การสร้างสรรค์ผลงานทุกอย่างที่มีนะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือความสนุกจำไว้เลยนะโดยไม่คำนึงพิธีการนะครับจะใช้อะไรก็ได้อุปกรณ์แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ จินตนาการให้เห็นภาพผลลัพธ์ในหัว คิดจนเห็นภาพในหัวชัดเจนนะ ใช้ทุกเครื่องมือในโปรแกรมมาสร้างสรรค์กันดีกว่านะ แปลงร่างแบบนี้เลยนะ มันหมายความว่าจริงๆอ่ะในสังเกตไหมว่าในหัวเรามันจะมีสิ่งที่เราต้องการทำอยู่ใช่ไหม อาจารย์เขาจะพยายามสื่อว่าทำยังไงก็ได้ให้มันออกมา คุณจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้คุณจะใช้ปากกาใช้อะไรก็ได้ให้มันออกมาจะใช้ฟิลเตอร์ไหนก็ได้นะครับออกมาให้ได้นะนั่นคือแก่นแท้เลยของการฝึกฝนนะเปลี่ยนอารมณ์ภาพให้หลากหลายนะครับลองใช้ฟังก์ชันนะเปลี่ยนอารมณ์ดูเพราะบางทีเราวาดออกมาเสร็จเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ฟังก์ชันของตัวคอมพิวเตอร์ด้วยหรือตัวแอปนะแล้วก็ทำให้ภาพของเรามันมีความหลากหลายมากขึ้นนะเราจะได้มีการเติมจินตนาการมากขึ้นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาผมคิดว่าผู้อ่านเล่มนี้น่าจะมีความคิดเดียวกันก็คืออยากจะวาดภาพให้เก่งกว่านี้ถ้าทำไมถึงอยากเก่งอะอยากจะให้ผู้อื่นสนุกไปกับการวาดของเราเหรอเพราะถ้าเรากำลังวาดภาพเพื่อเก็บไว้ดูคนเดียวคงไม่ต้องเป็นต้องวาดให้เก่งขนาดนั้นพูดง่ายๆคือไอ้บรรทัดเนี้ยมันหมายถึงว่าเราอ่ะมีความอยากวาดให้เก่งเพราะว่าอยากให้คนอื่นเป็นที่ยอมรับมากกว่าวัตถุประสงค์หลักของการวาดภาพคือทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินคือเมื่อเราอยากจะวาดเก่งใช่ไหมแต่เราอยากจะได้รับเป็นที่ยอมรับดังนั้นการเป็นที่ยอมรับเนี่ยมันแสดงว่าทุกอย่างมันจะต้องลงไปสู่อะไรตลาดนะลงไปสู่ผู้คนลงไปสู่โซเชียลดังนั้นวัตถุประสงค์ของเรามันคือการทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกเพลิดเพลินไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะแบบนี้ขอเพียงคนดูมีความสุขวิธีการเป็นยังไงก็ไม่เห็นต้องคิดมากไม่ใช่เหรอครับก็คือพูดง่ายคือโค้ดมันคือทำให้คนสนุกสนานเพลิดเพลินนะในหนังสือก็จะมีพูดรายละเอียดมากกว่านี้อีกพอสมควรนะฝึกวาดเท่าไหร่ก็ไม่เก่งสักทีโหคำนี้แม่งโคตรโดนว่ะคำนี้เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วแบบโอ้โดนใจอ่ะถ้าอย่างนั้นมาเรียนแบบคุณสมบัติ3ประการของคนที่พัฒนาเร็วมากๆกันเถอะจนถึงตอนนี้ผมได้พบกับนักวาดมากมายมีคนที่เก่งขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างน่าทึ่งในขณะที่บางคนแบบฝึกฝนตั้งนานก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ในตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเพราะพรสวรรค์ต่างกันหรือเปล่านะชอบแบบความรู้สึกว่ามันพรสวรรค์มันต่างกันนะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่โหโคตรชอบคำนี้เลยผมสังเกตคนที่พัฒนาไวอ่ะมันมีจุดร่วมกัน3อย่างนะครับคนที่พัฒนาอย่างรวดเร็วคือคนที่มองสิ่งต่างๆด้วยสายตาชื่นชมคนที่พัฒนาอย่างรวดเร็วคือคนที่ชอบตั้งสมมติฐานและตั้งคำถามคนที่3คือชอบมอบความรู้สึกดีให้คนดูถ้าใครหลงทางอยู่3จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากคุณกำลังขาดข้อไหนอยู่หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนเมื่อรู้แล้วสามารถฝึกฝนได้โดยไม่ต้องอาศัยพรสวรรค์ใดๆเลยต่อไปจะเรื่องว่าวาดยังไงก็ไม่เสร็จสักทีครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นแหละง่ายมากเคล็ดลับอยู่ที่การแบ่งงานนะเข้าหลักของการบริหารเวลานะครับเขาบอกว่าเคยเจอทำนองว่าวาดภาพไม่สนุกเลยทิ้งนะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีกว่านะผมเข้าใจดีถึงความรู้สึกนะระหว่างทำงานนะรู้สึกว่างานออกมาไม่ดีอยากโยนทิ้งแต่การโยนงานทิ้งระหว่างทำเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะโคตรอันตรายเลยนะสำหรับนักวาดเลยนะหากเราโยนงานทิ้งก็เหมือนกับเรากำลังทิ้งทุกสิ่งนะเวลาแรงกายแรงใจทุ่มเทไปการวาดครั้งนี้ผมมีวิธีการเขาเรียกว่าแก้ปัญหานะอย่างรวดเร็วนะโดยการแบ่งเป็น3ขั้นตอนนะอันนี้เขาจะพูดกับการขั้นตอนการแบ่งทำงานแหละก็ทั่วๆไปนะซึ่งดีนะดีมากสำหรับคนที่ไม่รู้นะค่อยๆวาดให้เหมือนกับขั้นตอนให้มันเหมือนขั้นบันไดบอกว่าก่อนทำก็ก่อนร่างภาพให้เลือกหัวข้อก่อนแล้วตัดสินใจจะวาดอะไรค้นหา reference ในการอ้างอิงหรือเขาดูข้อมูลเยอะๆทีเนี้ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเลือกหัวข้อไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้2อันนี้ไม่ได้ครูออมแนะนำว่าคิดหัวข้อย่อยๆแล้วไปหา reference เลยก็ได้นะบางทีอาจจะได้ไอเดียดีๆจากการหา reference ร่างภาพอ่ะอันนี้เป็นขั้นตอนหยาบแล้วนะร่างภาพคร่าวๆนะรวบรวม resource ในร่างภาพลงสีแล้วก็ clean copy นะก็คือพูดง่ายคือตัดเส้นนั่นแหละตัดเส้นตกแต่ง จบการทำงานนะพูดง่ายคือเวลาทำงานเนี่ยเราก็ต้องมี step การทำงานชัดเจนนะไม่ควรทำทีเดียวจะว่าไงก็ได้นะครับก่อนร่างภาพนี่อันนี้มีขั้นตอนรายละเอียดนะเอาภาพที่สนุกดีไหมนะอย่าวาดเยอะเกินไปวาดเกมดีกว่าวาดใส่ฉากร้องไห้ด้วยบางคนอยากจะวาดภาพให้มันดีไอ้นี่เลยอ่ะอยากจะวาดให้มันสวยเลยอยากจะวาดภาพให้มัน cool ให้มันปังอ่ะแล้วเราจะคิดเยอะนะเริ่มมาคิดแบบน้อยๆก่อนว่าจะวาดอะไรเป็น concept ง่ายๆก่อนแล้วเราค่อยเติมทีหลังผลงานอ้างอิงอ่ะใส่นี้เยอะโอเคลองหาหลายๆแบบดูนะครับอย่าวาดโดยไม่มีจุดมุ่งหมายไม่งั้นจะหลงทางและเสียเวลานะครับพยายามสร้างบีมให้ตัวเองนะถ้าได้จุดมุ่งหมายเมื่อไหร่เรา fix ไว้เลยเราจะวาดอะไรนะขั้นตอนสุดท้ายการลากภาพก็คือลงการลงสีนะครับเขาบอกวาดให้โดนใจนะเขาบอกลองลงสีตามความรู้สึกนะเปรียบเทียบกันว่าภาพไหนให้ความรู้สึกที่ถูกใจมากกว่านะนอกจากนี้การแบ่งงานย่อยๆเนี่ยยังมีประโยชน์คือเราสามารถมีไฟล์ save เก็บไว้ด้วยอย่างเงี้ยขั้นตอนการมาแบ่งงานเป็น step นะการตัดเส้นนะเราสามารถแบ่งได้2ขั้นตอนดังนี้เริ่มจากที่เราตัดเส้นให้เป็นระเบียบก่อนนะการตัดเส้นตามภาพร่างลงสีคร่าวๆไว้ส่วนสำคัญคือตกแต่งให้สวยงามคุณสมบัติของคนที่วาดภาพไม่เก่งทำไมมันต้องมีปกติมันจะพูดว่าคุณสมบัติของคนที่วาดภาพเก่งใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือคุณสมบัติของคนที่วาดไม่เก่งเว้ยมันเป็นยังไงคนขี้เกียจจะวาดภาพไม่เก่งเฮ้ยมันแน่อยู่แล้ววะ เขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นนักวาดมา 20 ปีจะค้นพบว่ามีคนหลากหลายแบบนะผมพบจุดร่วมที่มันเหมือนกันนะคือคนวาดไม่เก่งนั่นคือพวกคนที่ขี้เกียจครับเพื่อความชัดเจนนะอธิบายให้มันชัดเจนว่ามันเขาขี้เกียจยังไงขี้เกียจหา reference การหา reference ก่อนลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญมากผมแทบไม่เคยเห็นนักวาดมืออาชีพคนไหนไม่หา reference เลยนะเขาบอกว่านักวาดจะต้องหา reference พร้อมๆกันนะโดยคำนึงใน3เรื่องเลยนะลองคิดไปด้วยระหว่างรวบรวม reference นะมีหลายอย่างที่ต้องคิดก่อนลงมือทำระหว่างทำรวบรวม reference นะนี่คือสิ่งที่ต้องทำระหว่างรวบรวมไม่งั้นคุณจะเอา reference มั่วซั่วนั่นคือทิศทางจุดเด่นธีมพวกนี้เราต้องคิดให้ชัดระหว่างหา ref อ่ะมันจะทำให้การหา ref ของเรามันชัดเจนขึ้นนะแล้วเราจะหาภาพที่ถูกต้องไม่เสียเวลามันจะไม่เสียเวลาหา ref นะการแสดงออกกำหนดสีท่าทางบรรยากาศตามที่อยากให้ผู้ชมรู้สึกนะอันนี้เป็นอันดับที่2การดีไซน์ก็ลงลึกอีกก็คือคิดถึงรูปลักษณ์ของตัวละครนะท่าทางจุดเด่นธีมนะบวกการแสดงออกบวกดีไซน์แล้วก็ train เราจะได้การดีไซน์ตัวละครมานี่คือสิ่งที่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเราต้องคิดไป3ข้อนี้ด้วยนะครับขี้เกียจรอนี่คุณสมบัติที่ทำให้วาดรูปไม่เก่งนะอะไรคือขี้เกียจรอมีประสบการณ์งี้ไหมในขณะที่กำลังวาดรูปด้วยความเพลิดเพลินสุดๆจนอยากจะโชว์คนอื่นทันทีเมื่อวาดเสร็จพอคิดได้ดังนั้นก็เลยเอาภาพเนี่ยไปลงโซเชียลทันทีกลับกลายเป็นว่าอ้าวรอดไลฟ์ไปใส่วะทำให้รู้สึกวิตกขึ้นมาพอกลับมาดูภาพอีกรอบก็พบว่าเฮ้ยมันมีจุดแก้หลายๆจุดนี่หว่าพูดง่ายคือวาดเสร็จอยากโพสเลยนะไปโพสป้าบเสร็จอ้าวทำไมมันเงียบวะอ้าวไปดูทีเฮ้ยลืมเติมตรงนี้เอ้ยลืมลบลืมเติมดาบเอ้ยลืมทำเอฟเฟกต์นี่คือคุณสมบัติของคนขี้เกียจนะวาดไม่เก่งก็พูดง่ายคือมันขี้เกียจรอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงดีนะแทนที่จะรีบโพสต์ทันทีนะให้รอก่อน1วัน เขาบอกว่าเราควรฝึก drawing ไหมควรฝึกแต่ต้องทำอะไรบางอย่างมากขึ้นนะมักจะมีคนถกเถียงอยู่เสมอว่าในกลุ่มนักวาดจำเป็นต้อง drawing ไหมเขาบอกว่าจำเป็นมากๆครับหลายคนคิดว่าการฝึก drawing นั้นช่วยให้วาดภาพให้ดีขึ้นแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับการฝึก drawing เป็นการฝึกการสังเกตการมองมากกว่าคือพูดง่ายคืออาจารย์เขาไม่ได้แบบให้เราไปซีเรียสการฝึกมากคืออาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าคุณ drawing เก่งคุณจะวาดเก่งคุณจะจบมาจบงานสวยคือมันอาจจะมีส่วนไว้แต่มันไม่ใช่ขนาดนั้นมันไม่ได้แบบว่าให้ความสำคัญขนาดนั้นแต่ว่าการฝึก drawing มันเป็นการสังเกตรอบๆมากกว่านะสิ่งที่อาจารย์จะสื่อนะครับสิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่เหมือนมันไม่ได้เหมือนกับว่าสิ่งคนอื่นจะเห็นเสมอไปแต่ละคนจะมีวิธีการมองแตกต่างกันแบบนี้ต่อให้เป็นงานเดียวกันก็จะมีหลายคนที่มองไม่เหมือนกันครับเหตุผลที่เราฝึก drawing นะคุณเกิดการมองแล้ว skill วิเคราะห์ up ขึ้นวิเคราะห์สาเหตุทำให้มีคนไลค์เลยในการฝึก drawing นะประเภทของงานนะความสวยงามยอดฟอร์เอ๊ะอันไหนเป็นปัญหาอันดับแรกนะแยกแยะปัญหาด้วยการฝึก drawing กันปัญหาที่พบในการฝึก drawing นะกรณีที่เป็นปัญหามากมุมมองเราไม่ตรงกับมุมมาตรฐานคนทั่วไปอาจจะเป็นปัญหาทักษะการวาดของเราเองนะมุมมองเราตรงกับมาตรฐานคนทั่วไปแล้วมันจะมีปัญหาอื่นกรณีที่เป็นมีปัญหาน้อยการนี่เรื่องของการฝึก drawing นะอาจารย์ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับเขาบอกว่าประเด็นที่ต้องพิจารณาในการฝึกฝนและก็ draft ภาพคนอื่นนะจะบอกว่าเฮ้ย draft เนี่ยจำไว้นะ draft ไม่ใช่เอามาวาดภาพนะเว้ยนั่นมัน trace นะครับนี่คือ draft นะการ draft งานคนอื่นหมายถึงว่าบางทีเราเอางานคนอื่นมา master study อะนะเอามาดูอะอย่างแรกนะต้องดูก่อนว่าคิดและตัดสินใจว่าต้องการอยากจะเรียนรู้อะไรแล้วจดบันทึกนะครับแล้วก็ทำจิตให้ว่างนะครับเหมือนแก้วเปล่านะครับความตั้งใจนะเอาอคติออกไปแล้วก็รับข้อมูลใหม่ๆเราควรฝึกภาพจากการ draft กับคนอื่นหรือไม่ฝึกได้ครับแต่ควรระวัง3ประเด็นนี้ 1มองย้อนกลับไปว่าเราสังเกตด้วยว่าเราได้เรียนรู้อะไรไม่ใช่ว่าลอกเดียวนะต้องดูด้วยว่าเราเรียนรู้อะไรนะทำตัวให้เป็นแก้วที่ว่างเปล่านะครับเคยเป็นไหมครับขณะที่ฝึก draft อยู่นะมันเมามันมากเลยก็มีไอเดียส่งมาเยอะแยะเลยถ้ามีหยุดก่อนการทำแบบนี้ในขณะที่กำลัง draft อยู่นะเป็นสิ่งที่ผิดอย่างสิ้นเชิงมันเป็นการหลุดจากโฟกัสในการฝึกอะไปแล้วแล้วเราไม่ทำให้เราฝึกได้ไม่เต็มที่นะครับอันนี้โคตรสำคัญก็คือเวลาที่เราได้เทคนิคใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆเว้ยให้เราจดลงไปสมุดเว้ยหรือจดลงในไหนก็ได้เว้ย ก็บอกว่าหากเราทำตัวเป็นแก้วว่างเปล่านะจนสามารถเรียนรู้ได้นะเราจะพบขุมทรัพย์จากการ draft เช่นเฮ้ยดวงตาต้องวาดห่างกันอย่างนี้ว่ะอะไรเงี้ยหรือแบบทำอย่างนี้มันจะลุ่มลึกกว่าจะดูดีกว่านะเทคนิคที่ได้เหล่านี้หากปล่อยไว้เฉยๆไม่จดจะลืมนะ จบแล้วนะครับบทที่1นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ